เด็กแม่เด็ก
อีต้นก็บ่มีแบบ
ไปดี
เอาตัวได้
ฮะ
นูโด
คิดอยู่
เมี่ยงอันคนกันบ่
บ่ว่าสิเอาไปต่างหากแล้วไปห่อกินเองบ่ว่ามื้อนี้เฮ็ดจังได๋บ่
เดี๋ยวได้กระไดจะเอา
เจ้าก็เอาผักไว้ต่างหากบ่
เพราะจะแยกแต่ว่าจะเอาตั้งห้าแล้วค่อยแยกให้จะทุกอย่างแม้แต่ซ่าสิตัวบุคคลเครื่องก็จะ
How much?
five thousand big ten thousand ผักกระแยกอีก
คันยี่สิบห้าพันได้เท่าใดได้ส่ำใดคันยี่สิบห้าพันกีบตัวนี้กะว่าจะส่ำใด
เพราะกระบวนสร้างประมาณก็เพราะว่าเขาเคยไข่หยุกเลย
เออแม่นเพิ่นว่าก็ให้หลายๆที่เอาไปให้พี่น้องกิน <laughs> ไปแบก
คันว่าเขา
เขาผัดไปคำอีสังกะ
เอาไปขายผู้
เจ้าก็ซื้อไปเส้น
ฮะ
How much?
ซื้อไปเส้นซื้อเตอร์อันนั้นไป
นั่นแหละ
Have uh, four for two thousand people.
ยังเหลือเท่าใดวะหมอ
ปิ๊บปิ๊บ
แล้วคือบอกว่าปิ๊บปิ๊บปิ๊บแยก
ฮัลโหล
Noodle
เอาอัน
นี่ยัง
มิส
มีอ่ะเอออันซื้อไปก็แม่เราก็เงินให้
traffic
คนเดียวก็ได้เฮ็ดอยู่เฮือนเฮานั่นแหละไปเท่านี้โทรหาค่อยเมียโทรหา
Girls like fruit? There's great fruit over here.
This one really, I love. I love.
ข้าวปุ้นเอาอันนั้น
ไอ้เจ้าพัน
What's the price again?
เอาห้าสิบห้าสิบ
Really
ตืมให้เด้อวะ
เอาห้าสิบ
Are you, are you here in the morning?
ห้าสิบห้าสิบ
อันไหนไอ้
อย่างละสิบ
บ่แม่นอันละ
ยัดงานเปล่า
เอาไม่แม่นละสิอันละห้าสิบห้าสิบพันห้าสิบพันให้หลายๆแด่โดนๆจะขึ้นมา
เอาไว้เอาไปมื้ออื่นติ
โยนขึ้นโมงหนึ่งมื้ออื่น
ไหนบอกค่อยสิให้แลกสวยที่เขาต่างห้างค่ะเอามาใหม่
เส้นห้าสิบสี่สิบบาท
เพราะว่ามันอันตัวนี้มันจะเป็นข้องแฮมคืนหนึ่งแล้วไปต่อคือแฮมคืนหนึ่งก็บ่ได้
แม่น
ข้าวซอยที่เขาเอามาให้เราไม่ลาให้ค่ะ
ไม่
ประมาณมัดมัด
มีเวลาอยู่หกโมงคุณจะได้ไปกินข้าวคืนสุดท้าย
แหละ
ตื้มให้หลายเด้อมา
อ่ะ
ไปไล่พี่น้องห่อให้กิน <laughs> ลงยนต์ว่าห่อให้กินได้ปะ
มัดนึงเนี่ย
โอ้ส่งมัดติดกันเป็นมัดหนึ่งแม่
ມາເອົາມີດຕົວນັ້ນມາ ຕົວນີ້ບໍ່รู้
ເຂົາ ວ່າຕົວນັ້ນນ່ະກະ ຊອຍ
ແລ້ວກໍ ເອົາ ເຄື່ອງຕ່າງຫາກ
ເຈົ້ານັ້ນແຫຼະ
ໄປໃສ່ຕູ້ເຢັນ ເປີດຕູ້ເຢັນແຮງໄປເລີຍເນາະ ເຂົາເປີດເບີສາມເບີສີ່ ມື້ນັ້ນຝຣັ່ງເປີດເບີເຈັດວ່າຊັ້ນ ເປັນຈົນແຂງເລີຍ ເອີ ແຂງກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ມັນກໍໄປ ຕາມ
ແຂງ มาบ่เป็นหยังเขาออกมาแล้วเขามาอุ่นเอานึ่งเอา
ເອົາມາ ແມ່ ເນາະ ເອົາ ເອົາເປີດຕູ້ເຢັນເຕັມເລີຍເນາະ ໃຫ້ມັນ ແຂງໂລດ ເອົາມາໜຶ້ງເອົາ ໂອເຄ ບັດນີ້
อืมเขามานึ่งเอา อันนี้เขาคั่วแห้งเราบ่บ่ยานมันบูดหรอกมันก็ผ่านไปคันไปนี่เราเข้าบอดตู้เย็นพร้อม
ເມື່ອເຮືອນກໍເຂົ້າຕູ້ເຢັນໝົດແລ້ວ ເຄື່ອງຕ່າງຫາກ ໃຫ້ກິນແຊບ
ອັນมะเขือนี่
ບໍ່ຕ້ອງ
มะเขือเวียงก็มะเขือจะเป็นมะเขือหลาย
ເປັນຫຼາຍບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ຕ້ອງປາດມັນກໍໃສ່ ເປັນ
อะไรเป็นหัวก็อีจะเป็นนันมากก็เลย
ແມ່ນ
ค่อยจะฆ่าไป
ໄປໄລ່ພີ່ນ້ອງປາດໃຫ້ກິນ <laughs> ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຊອຍໃຫ້ກິນ ໄດ້ເລື່ອງ ອັນນີ້ມັນເຂົ້າປຸ້ນ ເຂົ້າປຸ້ນ ເຂົ້າປຸ້ນ ເລາະເລາະເລາະຫຼີກເລາະຫຼີກເລາະ ບໍ່ຊັ້ນໄດ້ແອວກິວ <laughs> ແອວກິວ
แม่ ผักนี่โมงหนึ่งบ่ผักนี่ยันบ่แน่นอนได้
ຮະ
ผักสลัดนี่บ่แน่นอนกะหล่ำปีนี่แน่นอนเพราะว่าศัตรูแล้วมันก็แล้วผักสลัดนี่เอาคันเอื้อยไปปุ๊บเราไปไว้บนผักก่อนเอาตัวนี้ไปไว้บนผักก่อนเอาเข้าตู้ก่อน
ກະຫຼ່ຳ ປີ ໄປ
เอาจุดหนักก่อนเราค่อยไปทางหน้าก็ได้
ເນາະ ຜັກສະຫຼັດຢູ່ເຮືອນກໍຊິມີຢູ່ດອກ ພີ່ນ້ອງໄດ້ປູກຜັກຢູ່
เออ
ມາເອົາແນວທີ່ວ່າມັນ ອັນນັ້ນ
เอาแนวที่ไปได้เนาะ
ເອົາແນວທີ່ໄປໄດ້
เพราะว่าคันว่าเอาสลัดไปแล้วมันมันจะน้ำหนักมันอันนั้นแม่นผักอันยังเกาะ
ບໍ່ ຢູ່ນະ ບໍ່ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນກໍປູກຜັກສະຫຼັດຢູ່ ເອົາມາໃຫ້ກິນ ມາແຕ່ລິງຊັນ ເປັນຖົງເປັນຖົງ ຫາບຫອບມາໃຫ້ກິນ ບໍ່ຍາກ ຂະໜົມอ๋อนั่นเนาะพวกขนม.